สบายดีพี่น้องสบายดี
จำนี่บ่พัก
เอฟ ซี ทุกท่านอ่าพี่น้องเลย
จังห่อ
หืม
จังห่อ
สองสองโคมกับหม้อหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
ห่อหนึ่งได้ฉันนั่ง
บ่ฮู้นะ
อ๋อมึงใคร
ของใครเฮาก็ใส่น้ำกันแม่นเด้อในกระตาบ่ มีบ่
มึงนี่
เฮาใส่น้ำกันเลยพอ
คือบ่เห็น เห็นนะเห็น
บ่ ลาบเจ้าพี่น้องมื้อ ลาบไก่ตั้งแต่มื้ออันเรือใส่นะพุ่นน่ะพี่น้อง
อืม
เรือใส่ปลาขาวแตน
ต้องหาของมาตั้ง
เรือขากล่องมาตั้ง
กับขวกระจายพอเป็นที่นั่นแหละนะก็
แตน ป้าอีนางก็ซื้อให้พี่น้อง ลาบยังบ่ได้เบิด
ใส่น้อยนึง
หาก่อเสียน
ฮะ
กระดูกกระย่างอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้เอาซี่
เบิ่งเนื้อมันย่อยจะส่งได้เหี่ยง
อันนี้เป็นส่วนของซี่
ใช้ลูกใช้ใช้
ใจกาบน้ำมะกอกมันจะอร่อย
คือมันมันสมอยู่บ่
สมเลย
มาพี่ลูกมาพี่มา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 ไปนอนยาอาบน้ำมา มาลูกมาโอ้
แมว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  แมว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  แมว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 
เข้าไปเลยครับ
กีฬา
อันนี้เอาพ่อเอาให้นะ
อีลาขาหมู วันนี้กินเมนูอะไร
ไปไปลูก
ยังเอาไปเย็นนะส่งโทษละ เนาะ
อืม
อืม
เอาเขาเอานู่น
ใจรู้สึกว่าบุ
มื้อนี้บ่ได้เอาเพชรปานใดพี่น้องพอมีเงิน น้ำ ล่างเลยบ่พักนี่แม่
ว่าบ่
อืม
ว่าบ่เพชร
บ่มาท่านล่างยัง
สบายดีพี่น้องมาจะฝุ่นนะครับ
ไปหาล่างแล้ว
มีแต่โคตรออกนะฉลุ
บางทีกินบ่มีล่างแล้วเดียวเลยนะ มันมาขี่แม่
พี่น้อง พยายภาพมัน มันทราบพยายภาพในร่างถวย
กินล่างมาไหม
เขาไปเบิร์ดพี่น้องเลย
โฮมเนี่ยยังเหลือกูอีก เบิ่งกระโตในเฮือนเต็มกระโตแล้วแหละ มันกินฮีแม่ก็เราก็เรียกอะไรวะ
นอนเลย
พยายภาพจบเลยเนาะ
ผมจะว่าไปจะไม่ไปหาอีแม่นะเฮ้ยเขาก็ไป
อัน เมื่อเช้านี้เขาไปตั้งแต่ จักโมงวะ
ไปสี่โมงไว้ทาง
สี่โมงเช้านี่นะ
อีพ่อว่าไปจะไม่ไปหาแม่
เขาเมื่อมาเธอดึงนะ
เขาก็ไปเลย
อืม
สามโมงปลาย
ห้องบอกบ่
อืม
สามโมงปลายแหละ
ไม่ยังหรอ
ของชุเพิ่นวาน
เออ
อืม
อีลูกละแม่ว่าเขาไปเบิดแล้วว่ะ
ของอัน
จะว่าไปจะไม่ไปหาอีแม่เขาก็ไปเลย
อืม อืม
เขาไปเบิดหรือยังแต่กูอยู่อ่ะ
อืม
เบิ่งจากอาบน้ำเนาะ
โอ้ลงมากูถวยหน้าแตกเขือว่าหอ
อืม
ว่าไปนั่งในต่างเขามาเอามาก็ไผ ว่าผู้เดียวมาว่า
มาไปไหน ชามด้วย
เดี๋ยวติ้งถามเฮามึงได้ยังเมื่อยพี่อายกิน <laughs> บ่ได้ยังแล้ววะบ่ได้กล้าเอาอีหยังโอ้ยจะมันมึงสัวเนาะว่าซั่น
อืม
<laughs> บ่หนังเสียบเละอยู่ดิว่าซั่นอ้าว จะได้สมุดตักเอากูกินกูกิน มึงได้ยังแหน่มาสู่กับพี่อายกินนะว่าซั่นเฮาสิได้พี่จ้ะของสิเป้าย่ำกับมันเบิดแล้วเนาะ ย่ำแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย สีมือพ่อทอมี
อืม
ทำพ่อทอมีเฮ็ดแล้วสุดยอด ลาบ
แซ่บเบิดตัวเนี่ย
ลาบไก่ห้าเด็กกับสุดยอดกันบ่ได้เพชรบ่ได้ได้แม่
อืม
ที่ล่างไว้ไม่ถูกมึงเอามึงอย่างมึงยังมา
พี่น้อง
อืม
กูลงล่างบนไหนกูน่ะ
เบิ่งเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง
ไม่ถูกนะ ไอ้กูล่างให้นะ
เอาลงหลังเขาก็เก็บ
จะกินแต่ไผ่บ่
เห็นอยู่บ่พี่น้องลาบไก่เฮา
เก็บเอาบ่มึงนะ
ตะกี้เป็นไม้อ่อยไผ่อะไรไม้ถู ไผ่บ่ลูกหนึ่งเขายามเช้าใส่ถ่านหน่อยปอดไม่ถูลงคนขี่มือหนึ่งจะบ่ดำปื้อดำปื้อพี่น้องเลย
อืม เฮ็ดหยังก็พ่วงไปใช้ก่อน
ไป ไป
ไม่ซุยนี่แหละ
ไปบ่ มันคือมักลายมันคือมักลายเนี่ย
แต่กี้เดี๋ยวนี้บ่ได้เห็ดแล้ว
ไม่ถูกก็มีแต่มึงแหละใช่
อุ้ยคือแซ่บแต่ว่าลาบไก่มื้อนี้
มันปุ่นยามใดหาไม่ถูก
แซ่บบ่ลีมื้อ หากบ่ได้เห็ดสมแห้งแซ่
กูจะล่างไว้เนาะ
แซ่มะกอกสองหน่วยได้แม่
อืม
นะเอาที่เข่ามาบ้านนี่ กี่ร้อย
ให้มันหูจักผสมมา
อันนี้เป็นผักพี่น้อง อืมรู้จักแล้วว่าสม
อืม
ต้องส่งเลยตั้งทุ่งกูยังลงไว้
นี่พี่น้องอาหาร มีห่อสม อันนี้ลาบไก่จ้ะพี่น้องอาหารแรงฮะมื้อนี้
ช่วย ช่วยกินเมื่อจะตัวเนี่ย
กินโลด
มันดีขึ้น
บ่
ฮะ
รถ
กินชา
ได้
น้อง
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เราไม่ภาพเรื่องมันชื่อเลย
เบิ้งเฮ้ยเบิ้งเฮ้ยเบิ้ง
<coughs> กินข้าวเด้อมีลาบ
อันนี้อันพม่าเลยลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ไก่ได้มันนี่พี่น้องเลย
พอเปิดนี่ก่อนเขาเดียวเขาเดียวลูกเขาเดียว โอ้ย เฮ้ยพอไปอาบน้ำให้แม่งไม่พอไปอาบน้ำให้
เอามาดูใจ
อยู่ในพักซี่ก็เลือกที่เราเด้อถ้าอยากทานนะกะ
ไปจอยมาเต้นกับคืนจนหาชีพหกสิบละ
ไปกันดีกว่า โทรศัพท์เป็น
เบิ่งมันแซ่บอยู่บ่ว่าสุดยอดสุดยอดค่ะ
<coughs> เจ้าสิบ่อยากว่าบ่อยากสมบ่อยาก
เอาไปไปลูกก่อนลูกก่อนยังไง
บ่ บ่อยากสมบ่
อืม
ข้าวเดียว
เออ
แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บอยู่
ไปด้วย
มาโหดหัวข่อยซะเด้อบ่าวงาม
มาเลย
ท่านนี่กินข้าวปุ้นพี่น้อง
ไม่กินไม่จัง
ไปไปไป
กินโลโล
มาพออาบน้ำให้ได้ดิ
พึ่งเนาะ
อืม
สุดยอดพยาภาพว่ะ
เปิดแล้วเปิดไฟ
บ่เขาบ่อยากเปิดเขาได้เลยมันเต้นแค่ว่าว่ำเลย
เออพอกินแล้วพอสิบล้างเลยจังไปอาบน้ำให้ได้ปะ
โอ้ยลูกข่อย
เออก้อนนะ
เอาใส่ซ้ำ
ก้อนนะ
ไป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 
หัว ก็ได้ก็ได้เสียงมันเครียดมันหาย
อืม
หายแล้วฮะ
ยาละยาละยาละบอกกินบอกกินบอกกินอ่ะ มามามาครับ ลูกพลังมือก่อนเด้อ
บ่กินหอยขาวตีอีกินเมาแต่ข้าวปุ้นนะ
น้ำพ่อใหญ่เลยฮะนี่มาเล่นน้ำไหม เล่นน้ำ
ทุกคนได้ขี้น้ำขี้มือมันทั้งนั้น น้ำห้อนอีแม่ <laughs> แต่แม่ถีบอยู่แหกเต็ก เพิ่นน่ะเพิ่นกับเพิ่นคาดแต่นอนเนาะมันก็ไปใส่ตุ๊บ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 ตี
อืม
มื้ออื่นอีพอไปซื้อหางไม้แล้วเขาสิไปผากให้ยายถีบก่อน
เพิ่นถือบ่
อืม เพิ่นถืออยู่เพิ่นบ่มี
อืม
กินแล้วสิมีมีแห้งมันสิเบิดแล้วเพิ่นว่ายังเหลืออันเดียวหมอเดียว
มานี่มามานี่มา มานี่มาอย่าหมุนไปลูกมา
เลยมีแห้ง
กระเพาะขึ้นแล้วเพิ่นเมื่อยน่ะเพิ่นกินอันนั้นอันนี้เนาะ
ยืนก่อน
คนผัด
มาแต่แต่แนวอื่น
คนผัดคนกำลังพวมกินเนาะผัดมาคือมาอยู่นำซุมเฮาผัดพี่น้องผัดมันผัดมีแนวอยู่แนวกินแหน่หั้นนะ
อืม
บัดบางเทื่อเนาะ
อืม
อันผู้ใหญ่ใจดีป้ายนางเพิ่นเลี้ยงหันเลี้ยงนี่เพิ่นอดบ่ได้อยู่พุ่นเพิ่นบ่ได้กิน
เดี๋ยว
อืม
หวายก็มีแต่แนวอยากติบาดนี่ คันว่าซี้นกัน <laughs> กินสองคำหาคำละ คำละสี่ตอน ว่าพื้นแม่ใหญ่ทิพย์เด้อพี่น้องว่าพื้นแม่เขาเอง
ไปไปไปอาบน้ำก่อน
ฝากชื่อ
อยู่บ้านเขาเจ้าขายหนูผูกนะแม่พ่อ
อืม
สิพาเอาไปจังซื้อมาบักหลายเด้อเฮาจะเราซื้อแสนหนึ่ง
ไปมันก็ห่างอ่ะก็พาให้มันเบิด
แสนหนึ่งได้หาหมัดบ่หมัดละเก้าพันบ่
อืม อืม
อืม
เอาแสนปลายเผื่อจะนำก็ได้ เผื่อเจ้านำ
อ๋อมันเป็นมัน
ผากนำบริษัท
ภาคอันนั้นเด้
บริษัทเขาเจ้า
บริษัท
ไปเอาอีกลูกคันบ่อิ่มก็
บริษัทเกียงไกรยังเกาะยังหนึ่งนะ
โอเค
บริษัทมีไส้เหรอเขาเจ้าขนส่งมือเดียวก็ฮอด
อืม อืม
มือเดียวสองมื้อนะสองมื้อสามมื้อสูงสุด
สู้กูก่อนสู้กูก่อนเออสู้กูก่อนลูกงามบ้างงามบ้างเออ
แอบเด้อห่อชมในคูณ
มันไม่ใช่เป็นนัวอะไร
อืม
แซ่บบ่พ่อ
อืม
อืม ผมมักนัว
ไปทำเบิ้งมั้งลูกอะอย่าไปเฮ็ดที่ลูกเฮ็ดที่
เฮาก็มักนัวคือกันนั่นแหละ
อืม
บ่นัวเฮาก็บ่อยากคือกัน
อืมแซ่บอยู่นัวอยู่นัว
อันนั้นเด้
เบิ้งขาน่ะลูก
เฮา
นี่
อืมพอได้กินอยู่บ่
อืมฝากก่อน
เรือมันมันสุกโพดบ่ยายต้องสุกต้องสุกคักกันเนาะไก่มันบ่แม่นซี้น
อืม อืมบ่สิซุกอีหยังก็ซุกมันสิเป็นหยัง
เจ้าก็ยับเข้ามาอีกกว่ายายจนยื้อใส่
อืม
ให้กับคนเรือพระขาว
มันอยากเป็นน้ำได้นี่มา
กินกับเบื้องบ่เคย
ข้ามือดิมันตีกะเอาได้อดิน้อยก็ตีได้ได้เนี่ยมึง
เดี๋ยวทุกคนยับเขาบ่ได้
อ้าวพี่น้องเอ้ยลาคลิปกันเด้อสบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง